สวัสดีครับวันนี้มาร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายนัทนะครับอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางปะอินนะครับ location เดี๋ยวส่งไปให้ดูนะครับ นี่นะครับมีหลากหลายเมนูมากครับ อันนี้คือ อะไหล่เป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ด น้ำซอสกินกับนี่ครับบะหมี่เป็ดนะครับอันนี้ขอแนะนำนะครับ น้ำจิ้มสูตรแบบ จากเชฟเลยครับเขาเคยเป็นเชฟมาก่อน แล้วก็นี่ครับ ข้าวหน้าเป็ดน้ำจิ้มก็สูตรเฉพาะนะครับ อันนี้เลยแนะนำเลย ข้าวผัดกะเพราเป็ดนะครับ เชื่อไหมครับทุกอย่างเนี่ยนะครับจานละ40หมดเลย นะครับเปิดตอนนี้เปิดมาได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ location เดี๋ยวส่งไปให้ดูนะครับตอนนี้ ขอรับประทานก่อนนะครับดูไปชัดๆเลยครับ จานละ40 บาทเท่านั้นเนื้อเน้นๆ อันนี้ร้านข้างทางนะครับแต่ทำจากฝีมือเชฟโดยเฉพาะ เชฟร้านอาหารเชฟโรงแรม นี่40 บาทหมดเลย มื้อนี้ก็ประมาณ4 5 20ประมาณ200 บาท กินได้ขนาดนี้ นะครับ ร้านไม่ใหญ่ไม่โตครับร้านเล็กๆนะครับ แต่ รับรองครับอาหารอร่อยเพราะเขาเป็นเชฟมาก่อน โอเคเดี๋ยวไปดูเมนูกันว่ามีเมนูอะไรมั่ง เมนูก็มีตามนี้เลยนะครับเป็ดพะโล้นายนับ เห็นไหมครับทุกอย่าง40 บาทหมดเลย อ๋อมีอะไรเป็ด50 บาทโอเค แล้วเร็วๆนี้จะมี ข้าวมันเป็ดเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ รอชิมกันได้ต่อไปก็จะมีไลน์แมนมาส่งให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกินก่อนครับ